สวัสดีจ้าวันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่สามสิบมาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ยี่สิบเก้าก่อนเนาะเมื่อวานว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ของเราหลุดลุ่ยเลยนะเมื่อวานนี้เข้าเตะเจ็ดนะมาให้หกกับเจ็ดนะคะมาแค่เจ็ดคู่เดียวนะคะหก ดับเลยนะเมื่อวานนี้นะตัวตัวเจาะตัวกันของเรา นะคะไม่มาเลยนะคะเมื่อวานนี้นะหลุดนะคะ หกสองหกเจ็ดเจ็ดสองก็ไม่มานะคะ อ่าตัวกันของเราก็หลุดนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ที่เด่นมาคือเด่นมาสามนะเมื่อวานนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะวันนี้มา มาแก้มือกันนะคะว่าเราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของวันที่สามสิบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อวานของเราหลุดเลยนะคะ ก็วันนี้หลุดวันนี้ก็ขอให้มานะคะให้ทุกคนได้ ค่าขนมค่าข้าวกันเนาะ ได้ไปใช้จ่ายกันเนาะ ว่าเป็นฮานอยรวมนะคะ ฮานอยรวมนะคะ วันนี้นะคะวันนี้ให้รูดที่ สองนะคะ แล้วก็สามนะคะสองกับสามเนาะ ให้เด่นนะคะ อืม ต้องขออภัยทุกคนมากๆเลยนะเพราะว่า อ่า ขออภัยคนที่นำแนวทางไปใช้นะเมื่อวานนี้เนาะหลุดแบบ เออ ไม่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 เคยเห็นหลุดขนาดนี้นะคะ หลุดทั้งหมดเลยนะคะ มาดูเด่นนะคะมาวันนี้มาแก้มือกันขอทุกคนโชคดีนะคะขอให้เฮงปังๆวันนี้ ตัวเด่นของเรานะคะวันนี้ให้ที่ สองหนึ่งนะคะ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี นะคะใครชอบหน่อยไหนเลือกหน่อยนั้นนะคะ สองหนึ่ง สองสามอย่าลืมเลขเบิ้ลด้วยนะสองสองสามสามนะทุกคน สองหนึ่งสองสามนะคะ สองหนึ่งสองสามสองห้านะ ตัวรองนะคะ ตัวรอง ของเราให้ที่ สามหนึ่ง นะคะ สามสี่สามห้านะคะทุกคน อ่า ตัวกัน ที่เหลือจะเป็นตัวกันนะคะทุกคน อย่าลืมตัดเล่นนะคะสองแปดสามนะคะ สองเจ็ดสามนะคะ อืม แล้วก็ เลขเบิ้ลเราก็คือ วันนี้เลขเบิ้ล วันนี้มันมีเลขเบิ้ลติดมานะทุกคนสามสาม นะคะสามสาม แปลงมาส่วนหนึ่งก็คือแปดแปดนะ อ่า สามสามแปดแปดนะคะวันนี้ให้ระวัง นะคะ โอเคนะคะของเราเพราะวันนี้มันมีเลขเบิ้ลมามาคู่หนึ่งนะคะ มีเลขเบิ้ลมาคู่หนึ่งก็คือสามสามนะคะก็แปลงให้เป็นแปดแปดนะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้น ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะก็ ก็ ถ้าใครชอบตัวรูดตัวเจาะนี่ก็คืออย่างเมื่อวานมันหลุดแต่ว่าถ้ารูดก็ ทั้งสองก็ถ้าถ้าเลือกหน่อยปกติก็คงจะได้นิดนึงนะคะ ตัวรูดตัวเด่นของเรานี้นะคะใครชอบนะคะคือตั้งแต่สองศูนย์นะไล่ไปถึงสองเก้าถึงสองเก้าเนาะสามศูนย์ก็ถึงสามเก้านะคะเขาเรียกว่าตัวรูดเนาะก็ถ้าใครชอบนะคะ ใครชอบก็ ให้พิจารณาหน่อยพิเศษปกตินะ ตัวตัวรูดนี้เนาะตัวเด่นนี้นะ ส่วนตัว เด่นตัวเจาะนี้นะคะถ้าเฉพาะกิจกาชาดยังไม่มาเนี่ยเราก็ตามเลยนะคะ อ่าสองหน่วยนี้เราก็ตามความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงนะคะแต่ถ้าใครจะเลือกชุดใดชุดหนึ่งก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องทั้งหมดเนาะไม่ได้บังคับนะคะ อ่าดวงใครดวงมันอยู่แล้วนะคะส่วนตัว กั้นนะคะก็ตัดเล่นนะคะใครชอบก็ลองตัดเล่นนะคะอย่าลืมตัดเล่นนะเพราะมันเป็นเลขสองชุดสองแปดกับแปดสาม อันนี้คือสองเจ็ดกับเจ็ดสามจับคู่กันนะคะก็จะเป็นสองเจ็ดสามใครจะตัดเป็นสองสาม แปดสาม สองแปดก็ได้นะคะตัดเป็นสามชุดเลยก็ได้แล้วแต่ทุกคนชอบนะ วันนี้ก็ วันนี้ก็ทุกคนระวังระมัดระวังเลขเบิ้ลด้วยนะคะทุกคนนะวันนี้นะก็เลขมาซ้ำๆกันนะคะหลายคู่นะคะไม่ว่าจะเป็น เอ่อสามสามสี่สี่ห้าห้าสองสองเนาะ อ่าแปดแปดนี่ก็แปลงมาจากสามสามนะทุกคนนะ อ่าคู่เลขที่ชอบในวันนี้และที่เด่นมาในวันนี้นะคะก็คือคู่นี้นะคะ ก็คือคู่สองสาม นะ ให้ ให้สองสามแล้วก็สองหนึ่งแล้วกันเพราะว่าวันนี้เป็นเลขกำลังวันนะคะ ถ้าเลขกำลังวันไม่มาก็จะมาคู่นี้นะคะก็อาจจะมาคู่นี้นะคะสองห้าสามห้านี่ ก็คือคู่ที่ชอบทั้งหมดเลยคู่ที่เด่นมาทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นเลขที่เด่นมาแล้วตรงกับกำลังวันของวันพฤหัสบดีนะคะก็ อ่ากลายเป็นเลขชอบนะคะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาดีก่อนนำไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าใครมีสูตรเด็ดของตัวเองก็นำมาตัดได้นะคะ ให้มาพิจารณาได้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขออวยพรทุกคนให้เฮงๆปังๆรับโชครับทรัพย์นะคะ ได้มาได้น้อยขอให้ได้ตามบุญตามกุศลที่ทุกคนได้ทำมา วันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า